สวัสดีค่ะสาวยุ้ยกินทั่วไปวันนี้เรามากินต้มยำกุ้งค่ะ อยากกินมากเลยค่ะก็เลยไปซื้อกุ้งแต่เช้าเลยนะคะทุกคนสดๆร้อนๆเลยจ้าเพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยนะคะ มาค่ะมาค่ะเรามากินกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องซดน้ำก่อน เราชิมรสชาติ ให้แฟนทำให้กินนะทุกคนหิวมาก อยากกิน
อุ้ย
อยากกิน
ลมแรงจัง
อยากกินตั้งแต่เมื่อวาน
ลมแรง
อร่อย ผัดพริกหยวกผัดพริกหยวก
ไม่มี
ป๊าป๊ากับกุ้งให้หน่อยดิ หมามีแกะกุ้งให้หนูหน่อย
มันไม่ต้องแกะไหมอ่ะ
ก็หนูอะไม่อยาก
มันนิ่มแล้วเนี่ย
ก็หนูไม่อยากกินเปลือก
เนี่ย นิ่มมาก
นิ่มอ่ะ
อืม
โดนต้ม
ลองดูดิ อืม นิ่ม
ต้มหนึ่งต้มต้มหนึ่งต้มต้ม
อืม อุ้ยแหก
ไฟล่วงไปแล้ว
ตาย ต้มอะไรนะ กลายเป็นต้ม
ทำไมป๊าป๊าไม่กินพริกหยวกกินแต่หมู
อืม
ชิ้นเดียวหนูกินต้อง5-4 ชิ้นอะ
ตักมาให้หน่อย พอ อืม มีพริกด้วยนะ พริกซอย อืม
ซอยพริก
ไอ้นี่แพง ไอ้ นิ่ม
อืม
เอาไปด้วยเหรอเอาหัวไปด้วย อืม ลงแล้ว ไหวไหมเนี่ย
ไหว
ต้มยำ ได้น้ำป่ะ กินเรื่อง
กินกันดู
อร่อยไหม
อร่อย
เก็บไว้ให้ไอ้นาสัก
ตัวหนึ่ง
3-4 ตัว
ตัวหนึ่ง
มันชอบกินกุ้ง
ตัวหนึ่ง
<laughs>
ที่เหลือของหนู
เหรอ
ใช่
เลิกเรียนมามันต้องหิวข้าวแล้ว
เหมือนไม่ได้กินข้าว
กินน้อยมั้ง ของไม่ถูกปากก็ไม่กิน
สังเกตถ้ามันไหนหิวข้าว มีผัก ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย ว่าเขาลง อาหารกลางวันมีอะไรบ้าง
ถ้ามีผักไม่ค่อยกินหรอก กลับมาบ้านหิวข้าว
ที่ไหนต้องกินผักดี มันจะได้ไม่ปวด
กลับมามีอะไรกินไหมหิวข้าว
ให้เป็นของที่มันชอบเนาะ เยอะขนาดไหนมันก็กินหมด
เค้กนุ่นเขาชอบเค้ก กับข้าวเหรอเขาชอบ อ่าไม่รู้ดิ ไม่เห็นชอบอะไรอะ
ใครน่ะ มันชอบอยู่แต่ว่า
ไม่รู้ชอบอะไร
กินบ่อยๆไม่ได้ กินซ้ำๆไม่ได้
อืม
ชอบอยู่แต่ว่ากินซ้ำๆหรือว่าเบื่อๆไม่ได้เบื่อ
ต้องไปเรื่อย
อืม
ๆมันไม่ได้
เด็กอะ เบื่อง่าย เบื่อง่ายมากไอ้น่ะ ชอบกินไส้กรอก ชอบกินกุ้ง ชอบกินหมู แต่ต้องไม่ติดมัน
อืม
หมูต้องไม่ติดมันไม่มีหนัง ต้องนุ่มไม่เหนียว
<laughs>
อืม
ลูกคุณหนู แต่ก็ชอบกินหนังแบบเธอนะ เห็นย่างอยู่
หนังไก่กิน หนังหมูกิน ทอดกินต้มกิน หนังอะกินได้แต่ว่าหนังแบบ หนังแข็งๆอะหนังหมูที่เป็นหมูสามชั้นอะ
ไม่มีฟัน
อันนั้นไม่กิน
เพราะไม่มีฟัน
แต่ถ้าเป็นพวกหนังไก่ทอดหนังไก่ต้มกิน กิน กินอยู่ชอบ นั่นอะ
อืมเอามันกุ้งไหม
ผัก
เอามันไหม
ผักที่มันจะกินบ่อยสุดก็คือบรอกโคลีบรอกโคลีอะมันกินอยู่นะ แล้วก็
อืม
แล้วก็เวลาป๊าป๊ากินแตงกวาดิบอะกิน
แตงกวา
อืมกินแตงกวา
แต่กินไม่เยอะเนอะ
อืม
กินเพราะแบบ
กินพอหายอยาก เห็น
ไม่
ไม่
พอเห็นแล้วกินไง
เห็นเรากินก็เลยขอกินด้วย
นางก็กินด้วยแต่ว่ากินเยอะไม่ได้หรอก ไม่เอา คำสองคำอะกินได้
แต่ไม่กินเยอะ
อืม
เพราะบรอกโคลีมันก็กินอยู่ แต่ก็ไม่กินเยอะผักอ่ะ กินอยู่แต่ไม่กินเยอะแต่อยากให้มันกินเยอะๆ เพราะมันขาดสารอาหารไงนะ อะไรเนี่ย
กินเปลือกไปเลย
เคี้ยวไม่ไหวแก่แล้ว
ของดี ของดีต้องอยู่ที่เปลือก
ฉันเคี้ยวไม่ไหวแล้ว แก่แล้ว น้องยังไม่ตาย แล้วก็เอาข้าว เริ่มกินแล้วอะ เอา สำหรับวันนี้ยุ้ยไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะจะได้ติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ